ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันถึงสถานการณ์โควิด-19 คือช่วงนี้มันเบาบางลงแต่ว่ามันยังไม่หายไปไหนนะคะ
เบาบางจนเราอาจจะลืมกันในช่วงขณะหนึ่งอยู่อืม
ใช่ ใช่คือถ้าเป็นแรกๆก็จะเรียกว่ากาดตก
ใช่
เริ่มไม่ค่อยใส่หน้ากากอนามัยแล้วไม่ค่อยที่จะพกแอลกอฮอล์ล้างมือกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสถานการณ์โควิด-19
ค่ะ อืม
ตอนนี้ไว้วางใจได้หรือยังนะมันหมดไปจากประเทศไทยหรือยังแล้วก็อีกหนึ่งโรคที่มาคู่กับโควิดก็คือไข้หวัดใหญ่ค่ะคุณนรนาถ
ไข้หวัดใหญ่เหรอคะตอนนี้ก็คือเด็กๆก็จริงๆเด็กๆเนี่ยเปิดเทอมแล้วแต่ช่วงที่ปิดเทอมไปก็มีคนป่วยไข้หวัดใหญ่ประมาณหนึ่งอยู่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะคะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาคกุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและในฐานะราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์ค่ะตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอยงคะตอนนี้สถานการณ์โควิดที่บ้านเราประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะไว้วางใจได้หรือยังคะ
ครับนะฮะก็ โควิดเนี่ยนะครับตอนนี้เข้าปีที่4นะครับแล้วก็เราทุกคนก็รู้แล้วว่าโควิดเนี่ย ได้เปลี่ยนจากโรคติดต่ออันตรายร้ายแรง นะครับมาเป็น
ค่ะ
โรคที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็นโรคประจำฤดูกาล
ค่ะ
นะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นโรคประจำฤดูกาลแล้วเนี่ย สภาวะของโควิดขณะนี้เนี่ยคงไม่ต่างอะไรกับไข้หวัดใหญ่ นะครับคือแน่นอนโรคนี้คงไม่หมดไปจาก โลกสีเขียวของเราใบนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่หมดแน่นอนแล้วก็ คงจะอยู่กับเราไปแบบนี้เหมือนกับไข้หวัดใหญ่ นะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเนี่ยนะครับก็คือว่าอันที่หนึ่ง โควิด ตอนนี้เนี่ยลดความรุนแรงลง นะครับโดยที่ความรุนแรงของเขาเนี่ยลดลงมาใกล้เคียงกับไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
เราจะเห็นว่าอัตราการเสียชีวิตขณะนี้ของโควิด -19 ในประเทศไทยเนี่ย1รายต่อสัปดาห์
ค่ะ
นะครับหรือพูดง่ายว่าปีหนึ่งก็ไม่ถึง100คน นะครับก็เท่าๆกับไข้หวัดใหญ่ที่เสียชีวิตละตอนนี้นะฮะไข้หวัดใหญ่เสียชีวิตเนี่ยก็อยู่ประมาณเนี้ยประมาณ100ถึงไม่เกิน200คน
ค่ะ
นะครับนะฮะ ประเด็นที่สองก็คือว่า เดิมทีเนี่ยเราคิดว่าโควิดเนี่ยถ้าทุกคนมีภูมิต้านทานแล้วเนี่ยจะไม่เป็นอีก
ค่ะ
ค่ะ
สภาวะตอนนี้ก็ไม่ใช่
อืม
ต่อให้เราฉีดวัคซีนแล้ว เราเป็นมาแล้ว ก็สามารถติดเชื้อโควิดได้อีก วัคซีนไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ ไม่สามารถที่จะไปลด transmission ได้การติดเชื้อมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อครั้งใหม่อีกได้ นะเพราะฉะนั้นโรคนี้จึงเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกได้เช่นเดียวกับไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
นะอันที่สามก็คือว่าทั้งโควิดและไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับได้เป็นโรคประจำฤดูกาลไปแล้ว นะครับก็จะมาตามฤดูกาลของเขา ฤดูกาลของเขาเนี่ยนะครับถ้าเป็นประเทศซีกโลกเหนือ นะฮะที่มีอากาศหนาวเย็นหรือซีกโลกใต้ที่มีอากาศหนาวเย็น
ค่ะ
นะครับโรคนี้ก็จะมาในฤดูหนาว นะเช่นทางซีกโลกเหนือนะครับอย่างในจีนอย่างในอเมริกาหรือแม้กระทั่งในยุโรป ฤดูหนาวของเขาก็คือตั้งแต่พฤศจิกาจนไปถึงเดือนกุมภามีนา
ค่ะ
ค่ะ
โรคนี้ไม่ว่าไข้หวัดใหญ่หรือโควิด ก็จะพบได้มาก ซึ่งโลกใต้ก็เหมือนกันหน้าหนาวของเขาก็เป็นกรกฎาสิงหา นะครับก็จะไปพบเยอะในช่วงนั้น แต่ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ ฤดูกาลของไข้หวัดใหญ่เนี่ย ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร อยู่ซีกโลกเหนือ
ค่ะ
แต่ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับไม่มีฤดูหนาวที่ชัดเจน
ค่ะ
นะฮะมีแต่ร้อนมากกับร้อนน้อย
อืมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ย โรคทางเดินหายใจไข้หวัดใหญ่หรือโควิดเนี่ยนะครับจะมาในฤดูฝน นะฮะคือจะเริ่มตั้งแต่นักเรียนเปิดเทอมคือเดือนมิถุนายน
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะไปจบประมาณปลายปีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเขตอย่างประเทศไทยเนี่ยเราพบได้ตลอดปี นะครับพบได้ตลอดทั้งปีนะครับแต่จะพบมากในฤดูฝน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นโรคสองโรคนี้ตอนนี้เนี่ยลักษณะจึงคล้ายกันมาก นะครับเมื่อคล้ายกันมากแบบนี้แล้วเนี่ย โควิด -19 เนี่ยการรายงานของโรคเนี่ยเราไม่ได้รายงานแล้วว่าใครติดเราไม่ได้ใครพอใครเป็นปั๊บ ต้องหาไทม์ไลน์ละ นะฮะ
ค่ะ
ผมไม่คิดนะฮะว่าพอใครเป็นปั๊บเนี่ยไทม์ไลน์เราไป contact ใครเราไปสัมผัสใครนะแล้วต้องกักกันวงหนึ่งวงสองอะไรต่างๆเนี่ยเลิกพูดหมดละ
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับเราปฏิบัติตัวอย่างไรเนี่ยก็คล้ายกับไข้หวัดใหญ่ นะครับคือใครเป็นก็ใส่หน้ากากอนามัยป้องลดการแพร่เชื้อ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับนะฮะเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อให้มากที่สุดเท่านั้นนะครับนะฮะ ประเด็นที่ต่อไปว่าทำไมมันคล้ายกันโควิดกับ ไข้หวัดใหญ่นี่นะครับก็คือ
ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ค่ะ
การกลายพันธุ์ของมัน ไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับมันก็กลายพันธุ์ของมันไปทุกปีทุกปีวัคซีนก็ต้องเปลี่ยนไปทุกปีทุกปี
ค่ะ
โควิด -19 ก็เหมือนกันนะครับมันมีการพัฒนาตัวมันเองเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนแปลงตัวมันนะครับไป ตลอดนะครับเราจะเห็นว่าตั้งแต่ เรียกตามภาษา ตัวอักษรโรมัน นะครับอัลฟาเบต้าแกมมาจนไม่มีชื่ออะไรเรียกละ
ค่ะ
พอมาถึงยุคโอไมครอนเสร็จก็มาตั้งแต่ BA XBB แล้วก็ตั้งชื่อเป็นชื่อ เทพยดาฟ้าดินชื่อดวงดาวชื่ออะไรต่างๆก็แล้วแต่ใครจะเรียกอย่างเช่นเป็นคราเกนเป็นอาร์ทัสนะครับเป็นอาร์คตูรุสนะครับจะเห็นไหมฮะว่าแม้กระทั่งชื่อเนี่ยตอนนี้เนี่ยตั้งเอาดาวดวงแก้วมาเป็นชื่อ
ค่ะ
โควิดเพราะมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา นะครับนี่การเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานี้เองนี่นะครับที่มันทำให้หลบหลีกภูมิต้านทานและมันทำให้สามารถเป็นแล้วเป็นอีกได้
ค่ะ
นะเมื่อ มนุษย์เราหรือคนเรานี่นะครับเคยเป็นแล้ว หรือเคยได้รับมีภูมิต้านทานบ้างแล้วจากวัคซีนก็ตามแต่เนี่ย เมื่อรับเชื้อครั้งที่2ที่3ที่4ที่5ความรุนแรงของโรคจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยวิวัฒนาการของไวรัสเนี่ยนะครับกับมนุษย์เราเนี่ย เขาต้องการจะอยู่ด้วยกัน นะครับคือเราเนี่ยคงปราบเขาไม่หมดเขาก็จะอาศัยอยู่กับเรา นะฮะเมื่อเขาอาศัยอยู่กับเราแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเขาทำร้ายเรามากเกินไปเขาก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จึงต้องปรับตัวเขานะครับฮะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ไปไหน พอถึง
ค่ะ
วันดีคืนดีคนนู้นเป็นคนนี้เป็นแล้วพอถึงปีหน้าพอเข้าสู่ฤดูฝนนักเรียนเปิดเทอม มันก็มาเยี่ยมเยียนเยอะแยะอีก นะครับนะฮะแล้วก็สองโรคนี้ก็คงจะคู่กันที่จริงแล้วโรคทางเดินหายใจอื่นๆก็คล้ายกันไม่ว่าจะเป็น RSV นะไม่ว่าจะเป็นไรโนไวรัสหรือไม่ว่าจะเป็นอีกหลายโรคเลยก็คล้ายๆกันแบบนี้เป็นแล้วเป็นอีกได้ นะครับนะฮะเมื่อเป็นแล้วเป็นอีกได้เนี่ยจึงเป็นโรคประจำฤดูกาลแล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะคุ้นชินกับมันเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคงไม่ต้องถึงกับว่าใครเป็นปั๊บแยกตัวกักตัว14วันจะเห็นไหมฮะบางคนเป็นอยู่บ้านเนี่ยนะครับจะไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนกับในปีแรกละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ค่ะคุณหมอครับเป็นโรคทางเดินหายใจเหมือนกันเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกได้เหมือนกันเป็นโรคประจำฤดูกาลไปแล้วคราวนี้เหมือนแฝดเลยค่ะโควิด-19
นะครับนะ
กับไข้หวัดใหญ่เราจะแยกอาการออกยังไงได้บ้างคะผู้ที่เป็นนะคะ
ครับอาการเนี่ยคงแยกไม่ออก นะเพราะลักษณะอาการมันเหมือนกันเลย มีอาจเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมีไข้เล็กเจ็บคอนะครับมีไอมีน้ำมูกมีอะไรต่างๆทุกอย่างค่อนข้างที่จะคล้ายกันมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นการจะแยกจริงๆเนี่ยก็คงต้องใช้การตรวจ
อืมค่ะ
นะครับนะเพราะอาการเนี่ยจริงๆแยกไม่ได้นะฮะแค่จะบอกว่าเราจึงใช้คำว่า อาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ นะหรือ influenza like illness นะครับถ้าใครก็ตามมีอาการ
ค่ะ
influenza like illness นี่นะครับเราก็จะตรวจทั้งไข้หวัดใหญ่ตรวจทั้งโควิดตรวจทั้ง RSV ตรวจทั้งหลายๆตัวในโรคของทางเดินหายใจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ในลักษณะอาการเนี่ยเราจึงใช้คำว่า influenza like illness ถ้าใครก็ตามแต่ที่มีอาการ influenza หรือไข้หวัดใหญ่คล้ายไข้หวัดใหญ่นี่นะครับ คำถามต่อไปเราจะถามเลยว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า คุณเป็นกลุ่มเปราะบางหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ ถ้าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มเปราะบาง เราก็จะระวังว่าโรคนี้อาจจะรุนแรงได้ นะเราก็จะให้การตรวจวินิจฉัยให้การรักษาให้เต็มที่
ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าคุณร่างกายแข็งแรงดียังเป็นเด็กแข็งแรงดีนะครับมันก็คงการปฏิบัติตัวต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมาย นะครับนะฮะพยายามลดการแพร่กระจายของโรคป้องกันการติดต่อของโรค นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแยกกันยากครับ
ค่ะ
อืม
มีแบบว่าจุดสังเกตสักนิดนึงไหมคะเพราะเวลาเป็นเนี่ยค่ะคุณหมอก็จะสับสนเอ๊ะพอตรวจแล้วยังไม่ขึ้น2ขีดหรือว่าอะไรยังไงเราจะสังเกตได้ยังไงอะคะ
คือก็ดูก็แล้วกันถ้าสมมุติว่าที่บ้านเป็นโควิดแล้วเรามีอาการขึ้นมามันก็น่าจะนึกถึงโควิดก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะที่บ้านเป็นไข้หวัดใหญ่ นะฮะถ้าเราเป็นเราก็ต้องนึกถึงไข้หวัดใหญ่ก่อน นะฮะแต่ทีนี้ก็มีการระบาดพร้อมกันทั้งสองตัวเลยทั้งโควิดทั้งไข้หวัดใหญ่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมได้นะครับเราเพิ่งได้ตัวอย่างจากการระบาด นะฮะของโรงเรียน ที่เกิดการระบาดทั้งโควิดและก็ไข้หวัดใหญ่ เราพบว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นสองโรคเลย
ค่ะ
เป็นสองเชื้อเลย
อืม
นะครับหลายคนเลยที่เป็นสองเชื้อ เนื่องจากร่างกายเขาแข็งแรงดีเราพยายามไปถามว่าอาการรุนแรงขึ้นไหม
ค่ะ
แต่คนที่เป็นตัวเดียวกับคนที่เป็นสองตัว นะฮะเราก็พบว่าไม่ต่างกัน
ค่ะ
คุณติดสองตัวเนี่ยดูแล้วเนี่ยเนื่องจากร่างกายเขาแข็งแรง
อืม ค่ะ
เขาติดทั้งโควิดนะครับทั้ง ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ครับนะฮะถ้าถามว่าถึงจะต้องนอนโรงพยาบาลไหมก็ไม่ นะครับ
ค่ะ
แล้วไข้หวัดใหญ่ก็อย่างที่เรารู้จักกันดีก็คือว่าที่ระบาดมาก นะครับหรือความรุนแรงของไข้หวัดใหญ่เนี่ยที่เรากลัวมากกว่าเนี่ยคือไข้หวัดใหญ่ A เรากลัวมากกว่าไข้หวัดใหญ่ B นะครับเพราะไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
A เนี่ยสายพันธุ์มันมีการแปรเปลี่ยนได้ค่อนข้างมาก นะครับและการระบาดของเราในปีนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นไข้หวัดใหญ่ A ซะด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นการระบาดใหญ่จริงๆปีนี้นะครับนะฮะเพราะหลังจากที่เราป้องกันโควิดอย่างดีมานะฮะแล้วก็มาปีนี้เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเผลอๆแล้วไข้หวัดใหญ่ A เนี่ยที่ ระบาดอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้น้อยไปกว่าโควิด
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้น้อยไปกว่าโควิด เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าความรุนแรงของโรคของสองโรคนี้ตอนนี้เนี่ยใกล้เคียงกันมาก นะฮะและมีลักษณะต่างๆหลายอย่างเนี่ยคล้ายกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
และทีนี้ในอย่างสมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นทั้งสองโรคเลยทั้งโควิดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่การรักษาล่ะคะรักษาตามอาการหรือว่าเราจะต้องให้ยายังไงคะ
ครับ ครับถ้าเขาร่างกายแข็งแรงดีก็รักษาตามอาการไป นะฮะเช่นเป็นเด็กวัยรุ่น
ค่ะ
นะหรือในวัยทำงานที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับก็รักษาตามอาการ
ค่ะ
แต่ถ้าเขามีโรคประจำตัว นะหรืออายุมากแล้วหรือกินยากดภูมิต้านทานอะไรล่ะแน่นอนพวกนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องได้ยาต้านไวรัส
ค่ะ
นะและก็ต้องมีการเฝ้าระวังไม่ให้ลงปอด เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ชัดอันหนึ่งก็คือว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถึงแม้มันจะระบาดมากในเดือนที่ผ่านมาหรือ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งโควิดและไข้หวัดใหญ่นี่นะครับจากตัวเลขการเสียชีวิตของประเทศไทย นะครับ1รายต่อสัปดาห์ นะครับโควิดเนี่ยเราเสียชีวิต1รายต่อสัปดาห์มาหลายอาทิตย์ละ นะครับเพราะฉะนั้น ตัวเลขนี้มันไม่ต่างเลยกับไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราจด record หรือบันทึกของไข้หวัดใหญ่เสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวก กลุ่มเปราะบางที่ทำให้เสียชีวิตได้
ค่ะ
ในคนปกติที่แข็งแรงดีตอนนี้นี่นะครับผมเห็นแต่ละคนเป็นเนี่ยยิ้มแป้นเลย นะครับก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากมาย
ค่ะไทย
อีกอันนึงที่ผมอยากจะเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็คือว่า
ค่ะเชิญค่ะ
เราทำการศึกษานะครับในประชากรไทย นะฮะเมื่อปีที่แล้วนะครับ1ปีมาแล้วเนี่ยนะครับคนไทยติดเชื้อโควิดไปแล้วเนี่ย 80% แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยติดเชื้อโควิดไปแล้วเนี่ยมากกว่า 90%
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมเชื่อเลยว่านะครับนะฮะ พิธีกรสองคนนี้เนี่ยนะครับก็ติดแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ครับนะฮะก็ติดแล้วแน่นอน
ติดแล้วหนึ่งท่านค่ะคุณหมอ
ครับนะฮะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งยังไม่ติดเลยค่ะ
ครับนะฮะ นะฮะสักวันหนึ่งก็ติด
ค่ะ
นะครับนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมไปที่โรงเรียนไหนก็ตามยกมือว่าใครเป็นเคยเป็นแล้วบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาอันหนึ่งก็คือว่าในเด็ก นะครับบางคนบอกไม่ติดไม่ติดเนี่ย แต่เราเจาะเลือดดูเนี่ยถึงจะรู้ว่าติด
อืม
อืมค่ะ
นะครับผมแปลกใจก็คือหลานผม เอ๊ะทำไมทุกคนติดโควิดหมดเลยหลาน
ค่ะ
ค่ะ
3 ขวบนี่มันไม่เป็นทักที
เพราะอะไรคะ
นะครับ ตรวจ ATK ยังไงก็ไม่เป็น
ค่ะ
นะครับผมก็เลยตรวจเลือดเขาดู ผลปรากฏว่าเขาเป็นแล้ว แต่เขาเป็นโควิดแบบไม่มีอาการ
อืม
ไม่แสดงอาการใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ภูมิต้านทานก็สูงปิดเลย
อืม
นะครับก็แสดงว่าอาการหวัดของเขาที่เป็นบางครั้งนั่นแหละคือโควิดแต่เราไม่ได้สังเกต
อืม
นะครับนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการที่บอกว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ย จากการที่เราบอกตัวเลข 80% 90% หรือมากกว่า 90% เนี่ย
ค่ะ
เราใช้วิธีการตรวจเลือด นะครับดูว่ามีร่องรอยการติดเชื้อโควิดหรือไม่ในงานวิจัยของเรา
ค่ะ
เราจึงจะรู้ว่าตัวเลขส่วนใหญ่เนี่ยติดแล้วจริงๆนะครับนะฮะทำให้โรคนี้เนี่ยจึงความรุนแรงของโรคเนี่ยมันลดน้อยลง
ค่ะ ค่ะท้ายนี้คุณหมอมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังเกี่ยวกับการแนะนำดูแลตัวเองไหมคะ
ครับครับคือสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะโรคทุกโรคเนี่ยนะครับป้องกันได้เนี่ยควรจะป้องกัน นะครับเพราะอย่างน้อยๆถ้าเป็นเนี่ยมันก็เสียเวลางานเสียเวลาอะไรต่างๆทั้งไข้หวัดใหญ่ แล้วก็โควิด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้าเรามองไปแบบนี้แล้วเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าการป้องกันที่ดีที่สุดนอกจาก ผู้ป่วยทุกคนนะครับหรือคนที่ไม่สบายจะต้องใส่หน้ากากอนามัย เพื่อลดการแพร่กระจาย การล้างมือนะครับการไปที่ชุมชนอาจจะใส่หน้ากากอนามัยก็โอเคแต่เดินที่กลางแจ้งหรือที่อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้องใส่ นะครับนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
การป้องกันด้วยวัคซีน เรารู้ว่าวัคซีนจะฉีดกี่เข็ม มันก็กันการติดเชื้อไม่ได้ นะแต่สามารถป้องกันลดความรุนแรงของโรคได้
ค่ะ
ก็เหมือนกับไข้หวัดใหญ่นี่นะครับไข้หวัดใหญ่ฉีดแล้วถามว่ายังเป็นไหมก็เป็น นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าประสิทธิภาพของวัคซีนไข้หวัดใหญ่เองเนี่ยมันกันได้ประมาณ 40% นั่นเอง 40-50% เองนั่นเอง
ค่ะ
นะไม่ได้สูงอย่างที่หลายคนคิด นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเราคิดว่าเราเป็นกลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ จะเรียกว่าเป็นแล้วจะรุนแรงได้เราก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนประจำปี
ค่ะ
คือต่อไปนี้เนี่ยนะครับเราคงไม่เรียกมาฉีดกันเข็ม4เข็ม5เข็ม6อะไรกันแล้วล่ะ นะพอถึงปีหนึ่งก็ฉีดวัคซีนครั้งหนึ่งนะฮะแบบไข้หวัดใหญ่ นะฤดูกาลที่ฉีดวัคซีนที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือก่อนที่จะมีการระบาดก็คือในช่วงก่อนนักเรียนเปิดเทอมคือเดือนมิถุนายน
ค่ะ
นะครับแล้วในปัจจุบันเราก็รู้แล้วว่าวัคซีนไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามแต่ไม่มีวัคซีนตัวไหนเป็นวัคซีนเทพ นะครับไม่ต่างกันเลยนะครับนะไม่มีวัคซีนไหนเป็นวัคซีนเทพวัคซีนไม่ว่าใครจะเรียกร้องยังไงก็ตามแต่นี่นะครับวัคซีนที่ตรงสายพันธุ์จะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับถ้าตรงสายพันธุ์จะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดองค์การอนามัยโลกก็ยอมรับไม่ว่าคุณจะใช้วัคซีนชนิดไหนไม่ได้แตกต่างกันนะไม่ได้เรียกร้องแบบคนไทยสมัยก่อนแล้วว่าจะต้องเอาไอ้นั่นจะต้องเอาไอ้นี่พอเอามาให้เขาแล้วทีนี้ก็เริ่มลังเลใจแล้วว่าจะฉีดดีหรือไม่ดีแล้วก็กลัวอาการข้างเคียงกลัวอะไรต่างๆขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับนะฮะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณหมอมาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากมากครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ